ปาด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  นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจินตราเงินทอง
เอาละถึงเวลาของคู่ชิงนะครับผมศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน eight Man Tournament Championship หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์สาย บี กำลังจะชิงแล้วนะครับผมอย่าลืมครับผมสำหรับเงินชัยโยครับถ้าเกิดใครที่อยากจะได้เงินด่วนมากนะครับผมก็หนึ่งภายในหนึ่งชั่วโมงครับไม่หักไม่ค้ำนะครับผมใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอทุกท่านตอนนี้ก็ได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ติดต่อสาขาเงินชัยโยที่ไหนก็ได้หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 ก็ได้เช่นกันนะครับอย่าลืมว่าเงินชัยโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับถึงเวลาของคู่ชิงกันแล้ว Ladies and gentlemen, time for the final of the เงินชัยโย tournament here. Let's meet the fighters. Introducing first, fighting out of the blue corner. This fighter is twenty-seven years of age, standing one hundred seventy centimeters tall, with a professional fight record of thirty-two fights and twenty-seven wins. This is Prim Amari from France. และนักชกท่านแรกจากประเทศฝรั่งเศสครับนี่คือพริมมามารี และต่อกันทันทีครับกับคู่ชิงนักชกจากมุมแดงกันบ้างครับ นักมวยคนนี้ครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดชัยภูมิประเทศไทยครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรชกมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สามสิบหก และเสมอหนึ่งขอเชิญทุกท่านพบกับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกร from Thailand. เจ้าปืนใหญ่ in the red corner from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่ชิงนี้ครับขอเชิญคุณอนุกูลตามศิราม
มาถึงคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชโยในสัปดาห์นี้ครับ เป็นคิวของเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรจะพบกับพริมมามารีจากฝรั่งเศสครับ
เราได้เห็นฟอร์มของทั้งคู่ไปแล้วนะครับใน นัดแรกครับ ก้องเกรียงไกรนั่นเจ้าปืนใหญ่ เอาชนะซาฮิดลาโฮจากโมร็อกโกมานะครับส่วนพิมพ์อาวารีคนนี้ครับจากฝรั่งเศสนะครับเอาชนะเมฆดำกอกับบานาดมา เจ้าปืนใหญ่อายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับจากชัยภูมิครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ ส่วนพริมอามารีจากฝรั่งเศส ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
พริมอามารีนี่อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเมฆดำกองกัมปนาทนี่ฝากแผลไว้แล้วครับ บริเวณหน้าผาก ก็ยังโชคดีนะครับที่แผลมันไม่ได้ฉกรรจ์อะไรมากมายครับ ก็อยู่ที่เจ้าปืนใหญ่เลยนะครับจะสานต่อ เจตนารมณ์ของเมฆดำได้หรือเปล่านะครับจะฟันให้มันกว้างขึ้นได้ไหม ยกแรกครับเริ่มแล้วครับ
นะขยับครับ ขึ้นสายก่อนเลยครับเจ้าปืนใหญ่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายืนมวยสวยมากครับ แต่ว่าพิมอามารีนี่ประเภทอึดถึกทนครับสู้ดีครับโดยเฉพาะพลังกำปั้นนี่ประมาทไม่ได้นะครับ ทางด้านเจ้าปืนใหญ่วันนี้
แหมเกี่ยวเอาวัสลินออกไปแล้วครับเจ้าปืนใหญ่ครับจากนั้นครับจิ้มลำตัวแหมก็ต่อยต่อยให้พะวงเลยครับ กาดมวยสบายๆครับสวยครับอย่างที่คุณหนุ่ยบอกแล้วครับเจ้าปืนใหญ่มาซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้ เลือดไหลออกมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้เพิ่งโปะวาสลินไปเมื่อสักครู่นี้เองฮะแต่ว่า ตอนนี้ไหลออกมาครับเอาละครับจะเป็นอุปสรรคขนาดไหนครับ นี่ฮะเลือด เข้าตาด้วยนะครับ ดูว่าเจ้าปืนใหญ่จะเปิดแผลได้อีกหรือเปล่าครับ
หมัดซ้ายมาแล้วครับ โอ้โหแยบครับแยบเป็นมวยสากลเลยครับเจ้าปืนใหญ่ครับถีบขวา อยู่ที่พริมอามารีเลยครับจะตัดสินใจยังไงครับ ถ้ายวงห่างแบบนี้นี่ก็น่าจะเป็นเป้าหมัดซ้ายแข้งซ้ายของเจ้าปืนใหญ่เลยครับ
ครับ อือหือ มาค้ำครับ ค้ำแล้วก็หวด ออกหรือยังครับซ้ายไป ค้ำครับ แล้วก็หวดอีกไหม อ่ายังครับเจอหมัดเฉียวไป วงในครับวงในมีอะไรไหมล็อกครับตีเข่าครับ
ดูแล้วพริมอามารีนี่ก็ค่อนข้างจะพะวงกับแผลแตกตัวเองครับวงในนี่ไม่ค่อยจะกล้าคลุกเลยครับ แข้งซ้ายครับรับไป โอ้ยมีศอกมาแล้วครับพริม
อือ เอาละครับ ขยับเดินครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ แม่วันนี้นี่ซ้ายแม่นจริงๆฮะ วงในก็ล็อกล็อกบนครับจับบน แม่ไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมา
แหมวันนี้ซ้ายบ้านเข้าครับทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินหมัดซ้ายครับโดนเต็มๆได้แล้วก็ล็อกล็อกไว้ตีครับ โอ้โหล็อกแบบ triangle choke เลยครับล็อกแน่นครับ
ทีบครับ นี่ฮะยังไม่แม่นครับหมัดของพิมพ์ วงในก็ เป็นลักษณะที่ป้องกันตัวซะมากกว่าครับไม่ถนัดเท่าไหร่
ที่ ที่บริเวณหัวคิ้วซ้ายของเจ้าปืนใหญ่นี่ก็มีเลือดซึมๆมานะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากหัวโอ้ยน่าจะเป็นศอกแล้วครับนี่ครับฟันโชว์นะครับพิมพ์ แต่โชคดีนะครับที่เลือดยังไม่ไหลเยอะนะครับแต่ว่ามันบวมปูดเลยครับ
อืม พยายามจะไปต่อยครับ เจอล็อกเอาไว้ ไปอีกทีหนึ่งครับ ก็มีทุกอย่างคู่นี้อาวุธของทั้งคู่
ขยับเข้าไปครับพริมอามารีเจอแข้งซ้ายของเจ้าปืนใหญ่เจอแข้งซ้ายอีกแล้วโอ้โหต้องฝ่าดงแข้งซ้ายไปเลยครับผ่านยกแรกครับ ผ่านยกแรกมาแล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้ครับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรครับโอ้โหคิวนี้ปูดมาเลยครับส่วนคนนี้ครับไม่ปูดแต่แตกครับพริมามารีจากฝรั่งเศสครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ นี่ครับโอ้โหขวานี่ปัดแล้วก็ซ้ายครับขวานี่ปัดวัสลินออกครับแล้วก็ซ้ายตามครับ
อืมนี่บล็อกคางครับแต่ว่าต่อยปล่อยแผลครับ <laughs> เออ พยายามงัดศอกโอ้โหจังหวะบวกศอก แม่ถือว่าแกใจเด็ดมากนะครับ คือ มันก็ต้องต่อยครับต่อยทั้งที่ตัวเองมีแผลครับ เพราะว่าเป็นมวยรอบที่ชกต้องชก เสร็จในวันเดียวนะครับ
แต่ใจกันนี่สู้เหลือเกินนะครับนักชกจากฝรั่งเศสครับไม่มีท้อไม่มีถอยครับ แม้ว่าแผลจะกว้างขนาดไหน โอ้โหกองเชียร์ของ เจ้าปืนใหญ่นี่ก็ไม่แพ้กับแรมโบ้แล้วครับมาเต็มมุมแดงเลยครับไปดูกันต่อยกสองซ้ายไปแล้วครับซ้ายบ้านเข้าชัยภูมิ ต้องเดินเร็วแล้วครับแบบนี้ครับพิมามารีครับแล้วก็ไปวัดเอาครับจะหมัดหรือว่าเข่าดี
อืม คือต้องตัดสินใจบวกเลยครับเหมือนไฟแรกที่ชนะมาครับ แต่ว่าก็ไม่ง่ายครับเพราะว่า ทางด้านเจ้าปืนใหญ่วันนี้ซ้ายแม่นๆเฉียบๆเลยครับ ก็ยืนมวยนิ่งมากครับไม่ตกใจโอ้ซ้ายอีกทีหนึ่ง สับศอกอีกทีครับอ่าเหลี่ยมนี้แม่ยังเป็นลูกเก่งของเขานะครับ ลูกกระตุกไม่ธรรมดาครับ ขยับขยับเข้าไป ซ้ายอีกทีหนึ่งครับดึงไม่พ้น
โอ้เหมือนขาดคนเกินเลยครับพิมามารีครับ เดินเข้าไปนี่ก็ยังไงดีตัดสินใจยังไงครับแหมรับซ้ายไปก่อนครับจะเตะกวาดล้มลงไป อ่ารีบลุกขึ้นมาครับเจ้าปืนใหญ่ บุกเข้าไปโอ้หมัดไม่โดนครับคล่อมไปหมดครับเจ้าปืนใหญ่รัดไว้ ยกกันไว้เลยครับแม่โดนเข่าซ้ายของเจ้าปืนใหญ่
ครับ นี่ครับเลือดก็ยังไหลออกมาโอ้โหดู เหมือนแผลจะใหญ่ขึ้นนะฮะ เจอ เอา เป็นต่างชาติที่เหลี่ยมก็ดีจริงๆฮะ โอ้นึกว่าคนไทย อ่ะพยายามฟันศอกครับโอ้โหนี่ครับศอกของเจ้าปืนใหญ่ นี่เหมือนเปิดแผลอีกฮะเหมือนทำให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะแผลเดิม
โอ้ดึงหลบครับ แล้วก็ล็อกมาล็อกมารัดไว้โอ้รัดแบบนี้นี่ไปไหนไม่ได้เลยครับทีมมามารีครับ โอ้โหเลือดตอนนี้นี่เต็มหน้าของพิมมามารีไปหมดแล้วครับ เตะซ้ายเข้าไปครับ วงในมารัดตีครับพริม โอ้โหแต่ว่าเรื่องของหลักเหลี่ยมนี่มันยัง อาจจะเป็นรองเจ้าปืนใหญ่นิดๆเลยครับ นั่นแหละครับเลือดมันออกเยอะครับกรรมการต้องให้แผลมาอ่ะไม่ใช่แผลให้กรรมการมาดูแผลครับ โอ้โหหายไปซีกหนึ่งเลยครับซีกขวา อ่าซีกซ้ายนะครับ
ก็ ก็โดนย้ำบ่อยๆย้ำบ่อยๆมันก็เหมือนใหญ่ขึ้นนะครับ จากที่ตอนแรกมันไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะ
แล้วแกยิ่งเต้นเลือดมันก็ยิ่งไหลเลยครับต้องอยู่นิ่งๆครับ อยู่ที่วิจารณญาณครับของแพทย์โอ้ยเหมือนกับ เอาขวานไปฟันเลยครับโอ้ทีมงานครับต้องเดินเลยครับเวลานี่อาจจะเหลือน้อยครับ วงในครับรัดวงในตีเลย แม่รัดแบบนี้มันตีไม่ได้เลยครับ
อืม นะลุยต่อครับแข้งซ้ายเอ้าแหมหลุดเหมือนกันครับ ต้องเสี่ยงหมัดครับเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกเอาแล้วครับฟันเหมือนกันกระชากมาโอ้โหเหลี่ยมกันดีจริงๆครับลูกกระตุกดีดแม่ สุดยอดเหลี่ยมพระการเลยครับ แม่แต่ปัญหาคือตัวเองมีแผลแตกที่ใหญ่ครับตอนนี้เลือดไหลออกมา อ่าแข้งซ้ายของ ทางด้านเจ้าปืนใหญ่ก็ยังทำงานได้ดีฮุกขวาอีกทีหนึ่งครับ ขยับเตะครับ ช่วงปลายยกที่สองแล้วครับ หวดอีกทีจิ้มซ้ายไปซ้ายอีกทีครับนี่ฮะ ปักศอกอีกทีครับโอ้โห ไม่ คือเลือดมันก็ ไหลออกมาครับ ดูครับช่วงปลายยกหมดยกที่สองซะก่อนครับเดี๋ยวมาลุยต่อยกสามครับ
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีของแถมนะครับที่คิ้วขวานี่ก็มีแผลแตกไปนะครับของฝากจากบ้านเข้าชัยภูมิแล้วครับ ต่างคนต่างฝากแล้วครับ ศอกของพิมมามารีนี่ก็ฝาก แผลไว้ที่บริเวณหัวคิ้วของเจ้าปืนใหญ่เหมือนกันครับดูภาพช้า นี่ครับเข้ามาน่าจะโดนศอกเนี่ยนะครับงัดไปเต็มๆครับศอกจากเมืองนองฝรั่งเศสเลยครับ รัดมาตีครับนี่ฟันเพิ่มนะครับศอกนี้นะครับได้เรื่องเลยครับ นี่หมัดฮุกขวานะครับ หนึ่ง สอง โอ้โห ในช่วงปลายยกนี่ ได้มาหลายหมัดนะครับสำหรับเจ้าปืนใหญ่ครับไปดูกันต่อครับยกที่สามครับ
อ่ะยกสุดท้ายแล้วครับ ใครจะคว้าแชมป์มวยรอบเงินชัยโยประจำสัปดาห์นี้ไปครองครับ ยังคงเดินเข้าหาครับพริมอามารีอ่าต้องต้องชื่นชมหัวใจเขาเลยนะครับ มีแผลแตกตั้งแต่ไฟแรกแต่ก็เดินสู้ ไม่หยุดเลยครับ ในขณะที่เจ้าปืนใหญ่เองก็ต่อยแบบรัดกุมครับวันนี้อาศัยความเป็นมวยครับอาวุธที่หลากหลายกว่า ดักเตะซ้ายต่อยหมัดฟันศอกเน้นๆครับ
และที่น่าสนใจนะครับก็คือเหลี่ยมมวยของพริมอามารีครับโอ้โห แกกระตุกแกกระชากทีนี่เข้าตาวิบวับเลยครับ รวบไว้ครับ อ่าชิงตีก่อนเลยครับพริม นี่ครับทีมงานของน้ำเงินครับพริมอามารีนี่ก็โบกเลยครับต้องเดินเลยครับไม่มีทางเลือกครับ เจอศอกปักเข้าไปอีกครับปักได้แล้วก็รัดแน่นครับรัดแบบนี้พริมตี เอาเหวี่ยงทิ้งลงไปเลย
โอ้โหนี่ฮะ เหลี่ยมแกก็ยังใช้ได้อยู่ตลอด นะแต่ว่าใช้เหลี่ยมอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องออกอาวุธด้วยครับ ถึงจะมีคะแนนนี่ฮะจังหวะแม่จะกวาด แต่ว่าเอาไม่ลงครับไล่แขนได้ดีครับทางด้านเจ้าปืนใหญ่ ขยับครับนาทีเศษนาทีเศษเศษของ พริมจะมีอะไรให้เห็นหรือเปล่าครับ หมัดศอกจะมีให้เห็นอีกไหมครับขยับเข้าไป เตะล่างครับเจ้าปืนใหญ่ก็ประคองเกมเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง เตะขาขึ้น
อย่าประมาทนะครับ เจ้าปืนใหญ่นี่ทำถนอมทำเก็บอาวุธนี่พริมามารีนี่ก็แรงขึ้นมานะครับอาวุธของเขาตีมาอีกแล้ว กรรมการแยกออกมาครับ
ขยับเข้าไปครับ รวบเอวตีเข่าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับจะมี ช็อตเดือดๆให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่าครับ โอ้โหแข้งซ้ายอาจจะกวาดล่างไม่โดนอีก พยายามซอยเข่าเจอเข่าเสยขึ้นมาเหมือนกันครับ มีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันครับเจ้าปืนใหญ่ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายตั้งรับก็ตามครับ แต่ว่าอาวุธมวยก็ไม่ขาดครับ มีให้เห็นตลอด
เดิน เดินขยับเข้าหาตลอดนะครับพริมอามารีครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว ช่วงท้ายปลายยกครับประมาณครึ่งนาทีจิ้มหมัดซ้ายครับเต็มๆครับได้แล้วก็รวบครับล็อกเข้ามาตี โดนลงไปเลยครับเจอเหลี่ยมของพริมอามารีครับไปแหกกระชูมือเลยครับ ยังลุยต่อครับยังลุยต่อแข้งซ้ายไป โอ้รวบเฉยๆเลยครับรวบโอ้โหแล้วก็โดนบิดครับแข้งซ้ายไม่โดนครับพริม
อืมนั่นแหละครับเหมือนจะมั่นใจเหมือนกันครับพิมพ์นี่ฮะชูไม้ชูมือ เออเอาละครับมั่นอกมั่นใจทั้งคู่ครับ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ สมบูรณ์เต็มที่แล้วครับเมื่อชกกันครบสามยก นี่ครับก็ต้องชื่นชมเขาครับมีแผลแตกตั้งแต่ไฟแรกครับ โอ้แล้วมาไฟ สองนัดชิงนี่แผลยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกครับแต่ก็พยายามเดินสู้ตลอด เอาละก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
ไปดูไฮไลท์นะครับยกที่ผ่านมาครับนี่หมัดซ้ายครับเข้าหน้าของเจ้าปืนใหญ่เต็มๆลูกนี้ครับเสียหลักเล็กๆครับเจอเตะพับนอกไปทีหนึ่ง เข้ามาแทงเข่าครับพริมก็จะต่อยสวนแต่ว่าเจ้าปืนใหญ่นี่รวบไว้ก่อน เตะซ้ายครับ โอ้ต้องชื่นชมเลยครับทั้งคู่ครับต่อยสนุกจริงๆครับ ในรอบชิงของศึกมวยรอบเงินชัยโย สู้กันยิบตาครับไม่มีใครยอมใครจริงๆ เดี๋ยวต้องมาลุ้นแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ใน สัปดาห์นี้ครับ พบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
และจบลงเรียบร้อยครับคู่ชิงของเราขอเสียงปรบมือให้นักชกทั้งสองท่านเลย เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ของเราในศึกมวยรอบเงินชัยโย Ladies and gentlemen, the final bout of the evening for the เงินชัยโย belt has gone all three rounds of Muay Thai. Let's find out who the winner is. And the winner is from the red corner, เจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรครับนักชกจากประเทศไทยครับชัยภูมิส่งเข้าประกวดครับและคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณนักชกจากประเทศฝรั่งเศสด้วยครับถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและในลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณพงษ์ชัยสิริธารินพงศ์ครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานความเสี่ยงด้านการดำเนินงานนะครับผมจากบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นั่นเองครับมอบเงินให้กับแชมป์ของเรา สามหมื่น บาท รับไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าปืนใหญ่คนนี้นะครับเราขอแสดงความยินดีด้วยครับวันนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในทั้งสองไฟท์ของเขาเลยและต่อไปครับรองแชมป์ประจำสัปดาห์ของเราครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสครับพรีมามารีรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท ยอดเยี่ยมครับสู้เต็มที่จริงๆครับนักมวยคนนี้ครับและยังมีอีกสองท่านนะครับที่ได้ชกในศึกนี้ในค่ำคืนนี้ครับจากคู่หนึ่งและคู่สองนะครับซึ่งสองคนนี้ครับรวมไปถึงพริมคนนี้จะได้รับสิ่งพิเศษนะครับเรียกว่ารางวัลหัวใจชัยโยครับก็คือสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนั่นเองครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสามท่านเลย
เงินชัยโย
และเรามาต่อกันนะครับกับรางวัลอื่นๆของเราในค่ำคืนนี้ครับ เริ่มจากรางวัล Fight of the Night ครับหรือคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์ครับผม ซึ่งได้แก่คู่หนึ่งครับ เมฆดำกอกรรมนาเจอกับพรีมอามารีนะครับ จะบอกว่า โอ้โหสมกันได้รางวัลนี้จริงๆครับ มันสุดๆกับคู่เปิดหัวในค่ำคืนนี้ไปครับ ต่อไปครับ Fighter of the Night ครับ นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของเราครับ จะได้รับเงิน หมื่น บาทครับ จากทาง Global House นะครับ นั่นก็คือนักชกจากคู่หกนะครับผมแรมโบ้มรัตนบัณฑิตครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมจริงๆครับ ทั้ง ห้า ยกในวันนี้ต่อไปครับ รางวัลพิเศษจากทางแอนเตอร์ซิน โดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ การน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทยวันนี้ไม่มีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณแอนเตอร์ซินครับ รอดูสัปดาห์หน้าว่าจะมีหรือไม่ครับ และนี่คือความสนุกของเราที่ LWC Super Champ ครับเจอกันได้ทุกวันเสาร์ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ สัปดาห์หน้าครับ มี สาม ศึกเหมือนวันนี้เลยนะครับ ผมว่าจะเป็นศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนครับศึกมวยรอบ Global House Grand Prix ก็มีครับ หรือว่าศึกใหม่ของเรานะครับผมการชิงแชมป์ของ LWC Super Champ มวยไทยทหารโลก มวยไทย ห้า ยกดั้งเดิมนั่นเองครับ ผมจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับศึกใหม่ของเราครับ วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ ผมเริ่มจากสนามมวยลุมพินี มวยไทยอารีนาครับ ขอบคุณ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรครับ ตอนนี้มี แปดสิบเจ็ด กว่าสาขาทั่วประเทศไทยครับอย่าลืมเข้าไปช็อปหรือว่าออนไลน์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้หรือว่าแอปพลิเคชัน Click and Collect ก็ได้เช่นกันนะครับผมขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน โดยบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ Sports Authority of Thailand ครับสำหรับมวยไทย training และอุปกรณ์มวยไทยครับต้อง Fairtex ครับเข้าไปชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟร์เท็กซ์ ดอท คอม ได้เช่นกันครับและสำหรับการร่วมส่งเสริมกีฬามวยไทยครับขอบคุณโปรโมเตอร์ลุมพินีรายการ LWC Super Champ พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์ครับผมสำหรับผมแมทธิวนีลาไปก่อน และเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ